มัทธิวบทที่18ข้อ19ถึง20เราบอกพวกท่านอีกว่าถ้าพวกท่านสองคนจะร่วมใจกันทูลขอสิ่งหนึ่งสิ่งใดในโลกพระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์ก็จะทรงทำสิ่งนั้นให้เพราะว่า เมื่อมีสองสามคนประชุมกันที่ไหนในนามของเราเราจะอยู่ท่ามกลางพวกเขาที่นั่นในหนังสือ2พงศาวดารบทที่32นั้นกษัตริย์ของซีเรียได้เข้ามาโจมตียูดาห์มีกองทัพใหญ่เข้ามาและขู่บอกว่าจะทำลายเมืองเยรูซาเล็ม กษัตริย์เฮสคายานั้นได้ไปร่วมมือกับ ผู้เผยพระวจนะอิสยาห์และอธิษฐานร่วมกันด้วยความเชื่อและพูดออกมาว่าจะมีชัยชนะแทนที่จะตกใจกลัวเขาประกาศความโปรดปรานของพระเจ้าและพระเจ้าก็ส่งทูตสวรรค์เข้าไปทำลายกองทัพของชาวซีเรียพี่น้องถ้าพี่น้องรู้สึกว่ามีปัญหาเข้ามากระทบในชีวิตให้เกิดความกลัวเกิดการต่อต้านพี่น้องหาคนบางคนที่มีความเชื่อและยืนอยู่ด้วยกันเห็นด้วยกันอธิษฐานด้วยความเชื่อนะครับพระคัมภีร์บอกว่า1คนอาจจะไล่พันคนได้แต่2คนสามารถไล่ 10,000 คนออกไปให้หนีได้เมื่ออยู่ในความยากลำบากแทนที่จะสั่นและเกิดความกลัวท่านควรจะหาใครบางคนเหมือนอิสยาห์ที่มาอธิษฐานกับกษัตริย์เฮเซคายาบอกว่าเรามีความเชื่อด้วยกันเราเชื่อว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยเจ้าจะหายโรคสิ่งที่มาขัดขวางมันจะออกไปเราเชื่อด้วยกันว่าพระเจ้าสามารถทำการยิ่งใหญ่ข้าพเจ้าจะมาอธิษฐานร่วมกับท่านเราเป็นผู้เชื่อในพระเจ้าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพระเจ้าพี่น้องให้เรารักษาพระสัญญาไว้ในใจมีความเชื่อและรู้ว่าชัยชนะจะเกิดขึ้นและพูดชัยชนะออกมาอธิษฐานร่วมกับพี่น้องเราอธิษฐานร่วมกันดีไหมครับข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์ไม่มีปัญหาใดในโลกที่มันใหญ่เกินไปที่พระองค์จะจัดการได้ เราขออธิษฐานร่วมกันตอนนี้ว่าพระองค์จะช่วยพี่น้องให้หลุดพ้นจากปัญหาในชีวิตในนามพระเยซูคริสต์เอเมน